สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับ เดินทางมาถึงวัดปู่578นะครับ เพื่อมาตามตัวเลขแนวทางนะครับ เพราะว่าปู่โทรหานะครับบ่รู้ว่าปู่มีเรื่องอันใดนะครับ หรือว่าสิปู่สิเปลี่ยนตัวเลขบ่หรือบ่เปลี่ยนจังใดนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าเดินดีครับ แนวทางของปู่578ครับถ้าหน้าเข้าพรรษานะครับแนวทางตัวเลขของปู่ก็สิเดินดีตลอดจังซี่นะครับ FC เฮาอย่ากระพริบตาอย่าเผลอแต่ละงวดแต่ละช็อตแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ FC เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮา ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเบิ่งคลิปให้จบนะครับ เบิ่งคลิปให้จบเบิ่งคลิปอย่างละเอียด นะครับเอา FC เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ครับ FC เก่า FC ใหม่นะครับก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านไปกราบนมัสการหลวงปู่578นำกันเลยครับ
เอาไข่
กรารนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับ
นมัสการครับ
เออเจริญพรเจริญพร
นมัสการปู่
ค่ะ
ไข่มันสามหน่วย แต่ว่ามันเป็นไข่อีหยังแล้วมันหน่วยใหญ่เนาะซ้ำบักจุกกา
ครับ
มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่แล้ว
ว่ามันไข่ไดโนเสาร์บ่ปู่
มันเป็นไข่ มันสิไข่อีหยังแล้วไข่
มันใหญ่แหมติ
มันหน่วยใหญ่เนาะ
ครับ
พอแองหน่อยนี่
ไข่อันอิหยังก็เอิ้นอิหยังก็นกอีหยังก็ซุ่มบัก
นกกระจอก
นกกระจอกเทศ
เออนั่นล่ะนี่เป็นไข่นกกระจอกเทศเออจัก
เออ เออมันพี่ดอกปู่
หน่วยใหญ่เนาะเออละ
พี่เด้อ
เอามาให้มาขึ้นสามหน่วยว้ายว่า เอามาให้ปูทอดกินเด้อเอาตั้งไหนทอดตันเด้อปูมีอยู่ไข่เด้อหรอก
เออ อืม
โยมบ่ค่ะปู่โยมผู้หญิงผู้ชายเอามาให้
ไข่ไก่ไข่ มันผู้เฒ่าผู้ชาย
โอ
ผู้เฒ่า
้
คนดำๆสูงๆใหญ่ๆมาจากเมืองจีนว่าท่านโอ้ยมาไกล
โอ
โอ้
้
ตายแต่เนาะ
เมืองจีนพุ่นติ
มาไกลตาย
มาจากเมืองจีนพุ่น มาในเลขเฮ็ดออกไปให้มานั่น
เอา
มันกระเด็น นี่เด้มาพบล่าง
ค่ะ
โอ
มาหันกับ
้
ศูนย์อยู่หลักสิบบ่ปู่
มาครบแม่นบ่ รัก10 0
อ๋อ
มาหันปูว่างเก้าจังได๋ว่าไปออก14วันนี้
เออ
ค่ะ
94อยู่แต่ว่ามันขึ้นเทิงๆเนาะ
ครับ แม่น
อืม
9146แม่นบ่ล่ะมาครบล่างออก14ทั้ง
ค่ะ
ครับ
งวดก่อนก็3058แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือกันนี่
อืม ให้ว่าบนนั้นเด่น03คือเก่า
มันมีเด่นๆนั่นล่ะ
เอาค่ะพี่น้องคะกับผู้ใดที่ว่านะคะ อยากได้ยินความฝันของปู่นะคะ ปู่ก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะฝันว่านะคะ มีผู้ชายผู้เฒ่านะคะ เอาไข่มาให้นะคะ สามหน่วยเนาะพี่น้องเนาะกับสามฟองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะกะ
เนื้อบักใหญ่
หน่วยบักไงปู่ว่าน่าสิเป็นไข่นกกระจอกเทศว่าซั่นพี่น้องคะ
มาแต่เมืองจีนพุ่นเนาะ
มาแต่เมืองจีนว่าซั่นเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางความฝันของปู่ก็ถือว่าฝันดีนะคะเนาะ
เด่นบน
เด่นบนครับ
อันนี้เด่นล่าง
73 03นี่เด่นล่าง
แต่ว่าเลขอยู่นี่คือบนล่าง
โอ
ครับ
อื้
ครับ
ม
ย้ำให้แล้วก็คือเด่นบนเบาล่าง
ครับ ครับ
บ่ล่างบ่แยกล่างแยกบนแล้วเนาะปู่
แยกไม่ได้วันนี้
อันตราย
แยกบนออกล่างแยกล่างออกบนเนาะ
ครับมันบ่หลายหางดอกปู
มันบ่หลายอันนี้เราไม่ได้กลับว่า
ครับมันบ่หลายครับบ่ได้กลับบนล่างโลด
อันนี้ เน้นบน
ครับ
เบาล่าง
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เน้นล่างเบาบน
ครับ
ค่ะ
ส่งมานี่คือบริวารมันซื่อๆดอก
บริวารตัวกันเนาะปู่เนาะ
มันบ่เด่น
ตัวรอง
ครับ
กันทุน
การทุนครับแม่นแม่นครับปูโอ้ อ่ะ ก็ถือว่าแนวทางก็ชัดเจนนะครับก็ถือว่า
ทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วงวดนี้
ยังเป็นเก่าตัวเก่านะครับตัวเดิม
ปู่ FC ถามมาเลขขันน้ำมนต์นี่งวดนี้ได้เฮ็ดบ่ครั่บ
ก อนสองมือจังมาลงคลิป
โอ
อีก2 มื้อนะครับเนาะ
้
สองมือจังมา
เอาครับ
ครับครับ
เลขออก
ก่อนสองมื้อ
ก้อนเลขออกสองมือจังสิเฮ็ด
ครับผม
ครับครับครับ
เพราะว่าเลือกมือเลือกวันคือกัน
ครับผม
โอ้แม่นบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ตลอดเนาะปู่เนาะ เอา
คันน้ำมันกับสัตว์ตัวนั้นเก้าที่เนาะ
เนาะครับอู้คักสุดยอดเลยว่ะ
ครับ
ขันน้ำมนต์จังหวัดติดเหรอฮือปูนับลงเหรอเด้
แล้วก็
ขันน้ำมนต์จังหวัดติดแล้วนับลงเหรอ
1807ก็เข้าสามตัว
ครับ
ค่ะ
6117ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสองงวดแล้วงวดที่สามมาก็0
ครับ
05 05เนี่ยเข้าอีกงวดที่สามเป็นบ่
ค่ะ
ครับ
งวดที่สี่ก็ว่างหันเด้
โอ้สี่งวดแล้ว
ครับ
94สี่งวดแล้ว
4 งวดแล้วครับสำหรับ
94
ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์ปู่ครับ FC ผู้ใดรอก็อีกประมาณ 2-3 มื้อครับแอดสิมาตามให้อีกเด้อครับสำหรับเลขขันน้ำมนต์
เอาคลิปอีพอนำตัวเฮามือมา
จากนั้นก็ ต้องมีจักงวดละมันจะเข้าสามตัวให้เบิ่งเนาะ
ครับแม่นปู่
แม่น
เข้าแต่สองตัวล่างบนเนาะสองงวดละต้องมีจักงวดละสามตัว
แม่น ครับ
ครับผม
บ่แม่นงวดนี้บ่ปู่สิเข้าสามตัว
นั่นแหละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มักตัวใดพิเศษ บ่มักพิเศษเนี่ยบ่จักครู
อืม นั่นนี่ตัวแดงจึ้งครึ่งนั่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหาง
เจ็ดเจ็ดหางสุดสาม
เอาไปเลย
ตัวนี้คือว่าคือหมูพิเศษบ่นี่
ตัวบน สีแดงๆนี่
มันก็ไปตามสูตรนี่นี่เห็นบอกไฟแต่ว่ามันจะออกรับกัน5 9 4
โอ้ค่ะ
ครับ
โอ้นี่บ่มาจากนี่บ่นี่
นี่ดิ
โอ้
โอ้
โอ้เนี่ยได้เนาะปูเนาะ
นั่นนั่นนั่นว่าเป็นบักตัวแดงจึ้งครึ่งนี่บ่น้อสิมานี่ปู่
ปากกาแดงเขียนพร้อม
ครับนั่นแล้ว อ่า โอ้
กาเดียเขียนบอก
ไฟ มันนางพิจารณาเบิ่งเอ้า เลขมันเข้าสามตัวตัวนี่มัน5 9 4เนี่ย
ครับ
อืม
งวดนี้ไปแต่ตารางนี่
ครับ
โอ้ครับ
มานี่473มันตัวนี้เห็นบ่นี่
เออเบิ่ง
นั่นปากกาแดงเขียนเลยบ้านนี่ปากกาแดงเขียนเลยบ้าน
ขันมันบ่ออกสามตัวบ่ออก473ก็อยู่นี่ละ
เออ
ครับ
อยู่ในนี่ละสาม
อยู่ในนี่ละ
ครับ
ตัวนี่
เอาสามตัวเอาพี่น้องปูว่าลองพิจารณาเบิ่งไผผู้
ครับ
เฮ้ย
ใดว่าอยากได้เลขดับแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ
ให้เก้าจี้บนให้เก้าจี้ล่างออกบน
ครับเอา FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
หัวซักกระเทียมกิน
ตัวเลขแนวทาง อย่าว่าแอดเว้าดังเด้อปู่เพิ่นบ่ได้ยินปานใดก็เลยเว้าแรง
จักมือหนึ่งละมันจะแตกทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
เออเอางวดสีมาปูงวดสีมาแตกสาม
เดี๋ยวนี้เด็กสอง สองงวดแล้วทั้งบนทั้งล่าง
ครับงวดนี้ล่ะมันสิแตกสามตัวปู่
ว่าเด้งวดเด้สามตัวบน
เอาบาดนี้ปูว่างวดนี้แตกสามตัวบนพี่น้อง
ครับ เนี่ยแล้วปากกาแดงนั่นแล้วนั่น
สิบ่ได้อั่นเปลี่ยนใหม่บ่ปู่สิบ่ได้เป็นไอ้473บ่บานบ่แม่นสิได้เป็นปู่ 473บ่บาน
ทีแรก 473ข่าวออกกันเนาะว่าเด้มันมันสูตรเนาะ
<laughs>
นั่น
ยินเนี่ย
มันสูตรอยู่นี่นะ
นั่นมันมาบาดนี้
เออ
มันมีสี่
เออ
เลยลัดไว้นะ
ครับครับครับ
มันมาแล้วนะ
อย่าได้เปลี่ยนฉายาเป็นปู่
มันบ่มา มันบ่มามันก็ทามาทุ่มไม่เด้
473อยู่แล้ว โอ้
ถ้ามันบ่มาก็ถ้ามันมาทุ่มนี่เด้
มันมาส้นกับตัวนี้พร้อมปู่บ่ได้แต่เนี่ย
เออกระส่วนเพิ่นออกมาจากตรงนั้น
โอ้เป็นไปได้เลยปู่ 473นี่
วิ่งเดี๋ยว
งวดนี้ละปู่
คันมันวิ่งก็วิ่งไปเลยล่ะ
นี่นะจังว่าเพิ่นก็เลย
วิ่งสามบนสามล่างไปเลยล่ะ
ว่าบอกปู่
ครับ
มันสวดว่ามันไปล่าง
ว่าหันก็สี่บนสี่ล่างเนาะ
ตัวนี้ บัดนี้ตัวนี้มันหา เก้าสี่สี่หา
งวดก้อนก็ห้าบนห้าล่าง
บัดนี้หามันมาไว้นี่เพิ่นขาทิ่มแล้วเพิ่นก็เลยหอยลวงไปประมาณมันมาเข้าสามตัววันนี้เพิ่นก็เลยเขียนไว้ไหม
มันมาบัดที่เขาตัวนี้ติ เว้ย
ที่ราคาทิ่มไป
นี่แหละบักตัวแดงจึ้งซึ่งเดียว
ฝันดีพร้อมเด้อพี่น้องปูฝันดีพร้อม
ครับ
เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดตามสูตรถ้ามันไปตามสูตรเก่าแล้วบ่เหลือละ
ฝัน
ครับ
มาแท้เนาะปูเนาะบ่เหลือเลย
73 มาแท้ๆละ
ครับ
เอา
ว่าคันก็เฮ็ดตามสูตรว่ามัน 94นั่นละ
สาธุ มันมาในแม่เนาะปู่เนาะ
ว่าให้ตารางเด่นตาราง94วงกลมให้
ครับ
ให้ FC
ค่ะ
ใส่ท่านี่ว่า 94
มาซอยทั้งหมด
เออ
บน
ฮะ
ให้ได้ให้เอฟ
เอามันแตกแล้วกดจังสีแล้ว
แล้ว
แม่นครับ
คันแตก3ตัว2ตัวก็สิบ่แล้วอยู่บ่เนาะ
ครับแล้ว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 
เออ คันเลขเขาก็แล้วแล้วปูกุดคันเลขเขา
นะ FC ก็เลยเอาโทรลังเข้ามาลังเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ลงคลิปอยู่
<laughs>
อย่าเพิ่งโทรมาลงคลิปอยู่
เออ
แล้วโอ้ย
เอาพี่น้อง FC โทษอะไร
ช่วงเขาพรรษานี่อยากเอาการอยู่เด้เนาะปู่เนาะ
เออ
มันเข้าพรรษาเนี่ยมันสองงวดแล้วเนาะ
หมาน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 
หมานหมานปูหมาน
ปูทั้งอีสานทั้งไทยแต่แบบ24หลายส่วน
เออ
จังไดก็คิดว่า
กรุงเทพภาคใต้มีเบิด
คือความมั่นใจนั่นเต็มร้อยเลยล่ะงวดนี้
เต็มร้อยมั้งปู
งวดที่แล้วไป
100%เลยล่ะติปู่
งานศพก็ถือ
อืม
มาหันก็มั่นใจเต็ม100%
แต่
มาวันนี้ก็
คือกัน
ครับ
งานศพ
อืม
คันบ่เข้าบนก็เข้าล่างเด้อเลยคิดว่าอยู่
อีก ซุ่มอาชีพมาถือ
ครับก็
มาได้นี่ไปทั้งบนทั้งล่าง
จังหวะ ผู้เทือแบบนี้
สลับกันซื่อๆเนาะปู่เนาะ
โอ้ยสลับกันซื่อๆ
อืม
แต่ว่า FC ก็สลาดอยู่เด้ล่ะ
งวด 50 53 ก็ถือ
ครับ
จะโอ้มี
งานศพผู้อัน
ซื้อบนล่าง
โอ
เว้ยเขาเจ้าเคยซื้อก็ต้องสลาดอยู่แล้ว
้ คนหมานอยู่เนาะปูเนาะ
ได้อยู่แต่ว่า
ล่ะปู่
สบาย แต่พ่อ
<laughs> 94จังสิ
เออเกิง
ครับ
อีพ่อ
20 บาทก็ได้เครื่องเดียว
อีพ่อบ่จักว่า
10 บาทก็ได้เครื่องเดียวนี่เอาหยังมาเนาะ
<laughs>
อีพ่อไป
ครับ
เออ
มัน
เรียน
ได้หน่อย
ก็บ่ว่าสิได้หยังเนาะ
อยู่วัด ไงถึงได้ขี่น้ำกัน
งวดนี้ลงบนลงล่าง
ก็จะว่าเบิ่งอันนี้
โอ้
แล้วบ่เด่นบนเด่นล่างแล้ว
แต่ถามว่าคันปูมาจากภาษา
งวดนี้บนดินเล่นบนล่างไปเลย
หัวจานมันก็มา
ครับผม
เอา
แต่ว่า
อืม
งวดที่แล้วเด้
สงสัย ย่านจะอัน
ไอ้
เออ
ขันปูลงละอันโลดเด้
เออแม่นแม่นคันเลขปู่578นี่แม่นรถปู่
สองงวดแล้วสิบ่ย่านจังไดเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ
เมื่อแล้วกันบ่อันอีก
แม่นครับ
จออันเลยเนาะปู่เนาะ
เตรียมอันแล้วนี่
บัดนี้พระเจ้ามันออก
คันแท้ๆปูคันปูปล่อยเลขบนตัวเดียวล่างตัวเดียวนี่ซื้อบ่ได้เลย
แม่น
ก็เลยเอาเลข1 2 3 4หาง
เออ
มันจะเอาตัวใดมาอั้นมาเนี่ย
อันเบิดอันเบิดทุกโต
โอ้ยอันเบิดก็บ่มีหกตื่นแล้วเนาะ
บ่มีสูตรซับขาหลอกบ่ปู่ เอาล่องไปไว้เด่นเอาเด่นมาไว้ล่องไหม
สำคัญหรอก
คันเป็นปูล่งเลขนั่น
งวดนี้มันมา
ในใจปูเนี่ยปูสิลงสองคู่เท่านั้นบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ครับ
ค่ะ
เลขมันอั้นซื้อบ่ได้เลยล่ะ FC นั่นน่ะ
ค่ะ
ครับผม
เจ้ามือเขาก็ย่านคือกัน
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งเขาก็ยังบ่อยากรับอยู่
ครับ
โตได้ก็ปู่หาซื้อบ่ได้ลอตเตอรี่น่ะโตใด
คันมันมีผู้ค้าลอตเตอรี่บอกเขามาโหลดผู้ที่ย้ำตัวนี้
แถวละหก
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลย
03เอาเบิด
มีเท่าไหร่เอาหมด
สี่คู่
คัน
ปู่578ว่า
เดี๋ยวตัวนี้
มาเลยครับ
โอ้เอาพี่น้องแผงลอตเตอรี่นะคะเนาะผู้ใดว่ามี03มาหาปู่578มีเท่าไหร่เอาหมดนะคะ เพราะว่าปู่มั่นใจนะคะ100%พี่น้องงวดนี้มั่นใจคักนะคะเนาะ
ของพระซักจังซี่
แต่ว่าคันลงคลิปไปแล้วหายากแต่ได้ดอก
แม่
แม่นครับแม่นครับ
เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางฝากตอนนะคะเนาะล่างเด่นไปที่03นะคะ
ว่าหันก็ว่าเลขนั่นเนี่ยมันก็ถืออยู่แล้ว
บนเด่นไปที่ 73 นะคะ
อันนั้นอยู่แต่เขาบ่ให้ลงคลิปจังซี่
เลขทะเบียนรถประหัดมากก็ยังท่วงเนาะแม่งจะออกเก้าที่เด้ออยู่รถนั่น
ครับ
ว่ามันนั่นล่ะ
ค่ะ
เก้าที่ก็96ซื้อรถ
ค่ะ
บ้านเลขของ95พระโศก17
เขาบอกว่าซื้อของ
อืม
7149
ค่ะ
เลขสิออกทั้งบนทั้งล่างเด้ออยู่รถ95พระโศก
ครับ
94กับ14 ซื้อเลย
ออกอี
ครับ
ออกมาบ่เบิดทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
บ้านนี้มันจะออกอยู่รถสบา
เอาบันปูว่าแล้วพี่น้องที่ออกที่รถสบาเด้อพี่น้องเด้อ
รถสบานะ
แมนแมนแมนปูแมน
นี่นี่นี่
ครับ
อืมเอาปูว่าที่ออกที่รถสบาเด้อพี่น้องบันนี้
01บ่
0137ปู
0137
ครับ
แมน
มันก็มีเหรอเลขนี่
โอ้
แม่นครับ
137มีเหรอนี่
ศูนย์บ่มี
เออ
173 137
แต่บังเด้อ
คันแตกสามตัวงวดนี้ เอาสายาไหมนะปูเด้อ
ถ้าเจ้าเดี๋ยวฮู้จักว่าล่ะ บ่มีผู้ฮู้จักเด้คันเปลี่ยนสายาเนี่ยนะสายาผู้หา78นี่ฮู้จักทั่วโลกเลยเด้
ครับผม
วันนี้คือว่าแตกตัวนี้สิบ่ได้เปลี่ยนบ่ฮือ
สิบ่เอาปู473บ่บัน
เออเปลี่ยนเป็นบูบักแตงโม่ใหญ่ว่าซั่นเขาก็บ่ฮู้คือเก่า
โอ้ยโอ้ย
ใน24ตัวต้องออกที่นี่
เปลี่ยนไปปูใดก็บ่คือปู่578พี่น้อง
แคปหน้าจอครับผม
เนาะค่ะเนาะ
ตัวเลขแนวทางครับของปูสำหรับ FC ผู้ใดรอเลขขันน้ำมนต์ก็รออีก2มื้อเด้อครับ ปูสิเฮ็ด
บ่แม่นสองมือปูว่าก่อนเลขสิออกสอง
ก่อนเลขเออก่อนเลขสิออก2มื้อ
มือ
เลขสิออกอยู่รถสบา
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
ซ้ำนี่เลยแม่นบ่ปู
ออกตัวนี้
ตัวนี้เลยแม่นบ่ปู่
ออกตัวในบน
อ๋อ บน ปู่ว่าออกอยู่รถฉบาละงวดนี้พี่น้อง 73 ทะเบียนรถ 0137 เอา 73 มาซั่นปู่ว่า เอาลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อพี่น้อง เป็นแนวทางฝากตอนกัน ถ้ามักเฮาจั่งตามนะคะ บ่มักเฮาปล่อยผ่านนะคะเนาะ นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ สนับสนุนนะคะ ให้พี่น้องหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
อย่าไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ 73 มันเป็นบน
เอา 03 เน้นๆ เนาะปู่เนาะ เอาแต่ล่างเฮาบ่ต้องซื้อบนเนาะ
เอาลอตเตอรี่มันก็ล่างเนาะ 03 เนาะ
ค่ะ
ต่อมามันก็ได้
เอา สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
คันจะไปซื้อ 73 ลอตเตอรี่มันถืกยากได้
สาธุค่ะ
สาธุครับปู่
ครับ FC ทุกท่านนะครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ 578 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC นะครับ ปู่ก็ยังเด่นไปที่ 73 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 03 แล้วก็ 08 04 นั่นเป็นตัวรองนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงครับ สุขๆ มันๆ ร่ำรวย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ